สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านสวนจังหวัดนครนายกนะครับ เป็นสวนผลไม้ผสมมีผลไม้อยู่หลายอย่างเลยนะครับ มีมะยงชิด หนึ่งร้อย ต้น เงาะโรงเรียน สี่สิบ ต้น ลองกอง สี่สิบ ต้น ส้มโอ หนึ่งร้อย ต้น มะม่วง ยี่สิบ ต้น กระท้อน สอง ต้น และก็ยังมีมะนาวแป้นอีก ยี่สิบ ต้น มะขาม สอง ต้น แคนา ห้า ต้น ซึ่งให้ผลผลิตแล้วทุกต้นเลยนะครับ มีไม้มงคล เป็นไม้กฤษณา อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น อายุประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ส่วนบ้านพัก เป็นบ้านพักชั้นเดียวขนาดใหญ่ เป็นบ้านปูนนะครับ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง และ หนึ่ง ห้องครัว มีบ้านหลังเล็กอีก หนึ่ง หลัง เป็นบ้านปูนชั้นเดียว มี สอง ห้อง ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์การเกษตรนะครับ มีที่จอดรถอีก หนึ่ง หลัง จอดรถได้ สอง คัน บ้านพร้อมอยู่นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครัน น้ำประปาไฟฟ้า สัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตมีครบ บ้านสะอาดสะอ้านนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคนอยู่ ท่านสามารถที่จะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ มีสระน้ำอีกหนึ่งสระขนาดสองงาน ความลึกประมาณ สาม เมตรนะครับ ตำแหน่งพิกัดของบ้านสวนตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด สิบแปด ไร่ สาม งาน หกสิบเก้า ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนนะครับ ราคาขายไร่ละ สองล้านห้าแสนบาท ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายนะครับ ด้านหน้าติดถนน สี่ เลน หมายเลข สามศูนย์สี่เก้า ความยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างก็ติดถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางหมู่บ้าน ความยาวขนานตามถนนประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร สถานที่ใกล้เคียงอีกหลายแห่งนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้าน ตลาดร้านค้า แหล่งของกินของใช้ ร้านสะดวกซื้อเซเว่น บิ๊กซี โลตัสขนาดเล็กนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับ อยู่ใกล้ น้ำตกสาริกาประมาณ สาม กิโล น้ำตกนางรอง วังตะไคร้ และเขื่อนขุนด่านปราการชล เจ็ดจุดหก กิโลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดนครนายกประมาณ สิบสี่ กิโล วัดหลวงพ่อปากแดง เก้าจุดสี่ กิโลนะครับ ส่วนวัดมณีวงศ์ เป็นวัดที่สวยงามนะครับ เป็นวังพญานาคประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโล กรุงเทพมหานครเริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ประมาณ เก้าสิบแปด กิโล ท่านใดที่สนใจบ้านสวนแห่งนี้ นัดดูบ้านสวนกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ